น้ำดื่มน้ำใช้ยังไงก็ต้องสะอาดเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณและคนที่คุณรัก ขอแนะนำตัวกรองอาบน้ำ DEXZON ขนาดพกพาสะดวกติดตั้งเองได้ง่ายๆ ตัวกรองอาบน้ำ DEXZON รุ่น KDF มั่นใจได้ว่าไม่มีสารเคมีอันตราย ช่วยลดคลอรีนในน้ำประปา และกลิ่นไม่พึงประสงค์ เพิ่มความสดชื่นผ่อนคลายด้วยตัวกรองอาบน้ำ DEXZON รุ่นวิตซีกลิ่นเลมอน และยังช่วยลดคลอรีนในน้ำประปา มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เหมือนได้สปาผิวทุกครั้งที่อาบน้ำ ตัวกรองอาบน้ำ DEXZON รุ่น KDF และรุ่นวิตซีจากราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โทรเลย หนึ่งสองแปดสี่ กด หนึ่ง หรือสแกนสั่งซื้อเลย